ครับผมก็สวัสดีกันนะครับเที่ยงนี้นะครับวันที่ 24 มีนาคมเวลาประมาณ <laughs> เที่ยงตรงนะครับ หลังจากที่ฝนได้ตกลงมาเมื่อคืนอย่างหนักนะครับก็พาทุกท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศอยากจะให้ทุกท่านได้อยู่ตรงนี้จังเลยนะครับอากาศเย็นสบายพร้อมกับ ความเขียวขจี เสียงนกเสียงธรรมชาติที่มันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็รู้สึกว่ามันชุ่มฉ่ำไปหมดเลยนะครับความเขียวขจีเริ่มเกิดขึ้นดอกฟักทองตัวผู้ออกมาแล้วนะครับ ก็คาดว่าเดี๋ยวคงจะได้เห็นผลของฟักทองที่ผมจะขยายพันธุ์ต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง นะครับหลังจากที่มีฝนมาครับความชุ่มฉ่ำความชุ่มชื้นเห็นไหมครับ สวนกล้วยนะครับกล้วยกำลังที่จะติดลูกฝั่งด้านนู้นครับเครือนู้นเลยนะครับก็จะมีรังนกอีกแล้วครับผมนะครับ สวนผมค่อนข้างที่จะมีสิ่งมีชีวิตนานาพันธุ์นะครับ หลายอย่างอยู่รวมกันนะครับเสียงนกเอี้ยงเสียงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเห็นไหมครับ มันอาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่มันก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขทางใจเมื่อเราออกมาได้เห็นในสิ่งที่เราได้ปลูกนะครับฝั่งด้านนู้น นะครับก็ยังคงไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้ครับที่เป็น แตงไทยที่ผมได้ปลูกลงไปนะครับ ทางด้านนี้ครับเนี่ยครับโอ้หลังจากที่โดนฝนขึ้นมาเนี่ยครับ ตามที่เห็นเลยนะครับเขียวขึ้นแล้วนะครับสักพักคาดว่าน่าจะติดผลนะครับหลังจากที่มีดอกขึ้นมาก็คาดว่าไม่นานเดี๋ยวคงจะได้เห็นผลผลิตกันนะครับ เนี่ยทางนี้ก็เช่นกันครับใช้ฟางคลุมเพื่อที่จะ ป้องกันวัชพืชนะครับแต่มันก็คงจะ ไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็คงจะได้เท่าที่เรา ได้เห็นเนี่ยแหละนะครับ ปลูกไม่มากครับพอที่จะได้บริโภคในครัวเรือนถ้าเกิดว่าปลูกเยอะเกินไปคงดูแลไม่ไหวครับ ก็พาทุกท่านได้มาดูกันนะครับ หลังจากที่มีน้ำขึ้นมายอดเริ่มแตกออกเริ่มแทงออกแล้วนะครับ นี่ครับ ใช้ฟางคลุมไม่หมดครับส่วนสวนกล้วยก็ตามที่เห็นครับก็เริ่มที่จะเขียวขจีขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่มีน้ำให้ความชุ่มชื้นขึ้นมา ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำลดเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ ฝนมาแป๊บเดียวครับประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ให้ความเขียวขจีให้ ความเป็นชีวิตชีวาขึ้นมาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ แตงไทยตอนนี้ก็นี่ครับ กำลังที่จะ สวยกันเลยทีเดียวนะครับ ได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติอยู่นะครับ หลายๆอย่างครับนกเอี้ยงนกเขาอะไรต่างๆผมอยู่ตรงนี้ผมก็จะได้ยินเสียงเยอะแยะมากมาย นะครับมองไปด้านนู้นนะครับโอเคนะครับก็พาทุกท่านได้มา เยี่ยมชมนะครับหลังจากที่ ฝนผ่านไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับก็ปลูกกอไผ่ไว้อยู่นะครับในสวนเพื่อที่จะเอาไปตัดทำเป็นค้างถั่วอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับปลูกไว้2 กอ 3 กอนะครับหน่อก็พอที่จะได้กินบ้าง ปลูกผ่านไปได้2 ปีแล้วนะครับ ถัดจากนั้นปีที่3ปีที่4ก็คาดหวังว่ามันจะโตได้เร็วขึ้น นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ